สิ่งสำคัญที่เป็นปัจจัยสี่เลยก็คือการอยู่อาศัยหรือโฉนดแห่งนี้เนี่ยนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะเป็น destination สำหรับชาวต่างชาติ และชาวไทยหลาย ๆ คนที่ต้องการกรรมสิทธิ์ในการถือครองโฉนดในประเทศไทยเพราะอะไร เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการท่องเที่ยวและการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับกลุ่ม retirement และกลุ่มที่ต้องการมาพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ค่าครองชีพ ธรรมชาติที่สวยงาม และเมืองตากอากาศที่เหมาะกับการ retire และก็อยู่อาศัยแบบเมืองชะอำแห่งนี้นั่นเองค่ะ การถือโฉนดในประเทศไทยนะคะ นอกจากจะเป็น benefit ที่ดีสำหรับชาวไทยแล้วเนี่ยยังมีชาวต่างชาติมากมายที่เขามีความหวังว่าอยากจะถือโฉนดในประเทศไทย แต่ว่าคนไทยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมองยังไม่เห็นว่า เอ๊ะทำไมเราถึงเลือกที่จะซื้อพื้นที่แนวสูงมากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยโฉนดบ้านเราเนี่ยมันมีความสำคัญและก็มีความหมายสำหรับคนไทยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของปัจจัยสี่ด้วยนะคะ ในการดำรงชีวิตสำหรับแอมแล้วเนี่ยการที่เราถือครองโฉนด แล้วก็มีบ้านสักหลังในโฉนดที่แห่งนี้เนี่ยมันเติมเต็มไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิตที่มี space มีพื้นที่อย่างที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ